คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมได้รับหน้าที่จากภรรยาให้เข้าครัว มันก็ต้องล้างผักผลไม้กันก่อน อยู่ๆคุณจะเอาไปกินเลยไม่ได้ เมื่อก่อนเราไงแค่ล้างด้วยน้ำเฉยๆ เราก็รู้สึกว่ามันดีแล้ว จริงๆนะไม่ใช่ เพราะมันยังมีสารเคมีแบคทีเรีย เชื้อโรค ยาฆ่าแมลง สุดท้ายมาจะค่อยๆทำลายชีวิตทำลายร่างกายเราไปเรื่อยๆ แต่เราไม่เอา เพราะเมียผมได้ผลิตภัณฑ์ล้างผักผลไม้จากกิฟฟารีนครับผม สารทำความสะอาดเนี่ยนะครับ ได้รับมาตรฐานจาก IONC ประเทศเยอรมนี อันดับแรกพอได้มาก่อนปุ๊บ เติมน้ำประมาณสัก 2 ลิตรครึ่ง แล้วก็ 1 ช้อนโต๊ะนี่หรือ 1 ช้อนกินข้าวอะไรเงี้ย สารที่ทำความสะอาดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเขามาจากธรรมชาติ มาจากอะไรทราบไหมมะพร้าว ปาล์มข้าวโพดข้าวสาลีอ่ะใส่ลงไป แล้วก็คนเบาๆแบบนี้แค่นี้ให้ละลายให้ละลาย ผักคะน้าดิคะน้ามันจะมีคราบๆเห็นว่าเป็นแป้งขาวๆแบบนี้เห็นป่ะเดี๋ยวเราแช่แล้วเดี๋ยวมาดูกัน นี่แค่แช่แป๊บเดียวอะดูดิไอ้คราบสิ่งสกปรกมันหลุดออกมาง่ายมากเลยอะบางคนกลัวนะว่ามีสารอะไรตกค้างหรือเปล่า บอกตรงนี้เลยนะครับ ไม่มีสารอันตรายอะไรตกค้างครับ เพราะว่าสารที่ใช้อยู่ในนี้นะครับ มาจากธรรมชาติระดับฟู้ดเกรดครับ มาตรฐานอย.ครับผมขั้นตอนที่ 3 ชะครับ ชะล้างปล่อยน้ำให้มันไหลผ่านลงไปประมาณ 30 วินาทีครับ เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้ไงอะ คือทำไมมันดูแบบว่าเหมือนเพิ่งเด็ดอะเหมือนเพิ่งตัดเอางี้ดีกว่า ที่มันเป็นคราบสารเคมีสีขาวๆตกค้าง หายไปเลยอะเห็นไหมคนละเรื่อง ผมกินผักผลไม้อย่างสบายใจครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าไม่มีสารเคมีอะไรตกค้าง 3 ขั้นตอนง่ายๆ เทแช่ ชะ ทำที่บ้านคุณง่ายๆครับ เพื่อคนที่คุณรักนะครับ เพราะว่าผมก็รักเหมือนกันครับ ผลิตภัณฑ์ล้างผักผลไม้จากกิฟฟารีน สุดยอด